ฝันว่าผมร่วง ทำนายฝันว่า ให้ระวังเรื่องเดือดร้อนจากผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุภายในบ้าน ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นผมร่วง ทำนายฝันว่า ให้ระวังเรื่องเดือดร้อนจากผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุภายในบ้าน อาจจะถูกนินทาให้ร้าย แต่เรื่องที่ดีของคุณจะสมหวังอย่างที่คุณคิด ดูดวงด้านความรัก คนโสดบอกได้เลยว่าช่วงนี้อยู่กับตัวเอง หาเวลาพักผ่อนหย่อนใจไปก่อนจะดีกว่า คนมีคู่ ให้ระวังแฟนเก่าจะกลับมาขอคืนดี แต่ไม่เป็นไร คุณจัดการเรื่องนี้ได้ คุณมีดวงจะต้องเดินทางไกลในระยะนี้ และมีโอกาสจะห่างเหินกับคนรัก ดูดวงด้านการงานการเงิน ดวงคุณกำลังขึ้นเรื่องการเสี่ยงโชค เสี่ยงการพนันนั้น นานๆโอกาสจะมีเข้ามาก็ลองเสี่ยงดูสักครั้ง ต้องระวังคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์ของคุณ เกี่ยวกับด้านการเงิน การงานต้องอดทนเอาสะหน่อย พอจะมีงานที่ตัวเองไม่ถนัด แต่จะผ่านพ้นมันไปได้ เลขนำโชค 1 6 9 6 9 6 0 2 2 4 4 2 4 9 6 เพื่อนๆเคยฝันเห็นผมร่วง หรือฝันเห็นอะไรที่เกี่ยวกับผมหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแบบไหนลักษณะอย่างไร มาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ สำหรับใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ